ห้ามหลอกลวง
เออ
และดอ
ชีวิตนายจูในสูมาจะบะเขาแล้วก็บวชเป็นพระก็ได้ถึง2 ภาษาบวชเป็นสามเณรอยู่วัดอยู่ว่าลำคาญสัตว์ทาแล้วเขาเอาหมามาปล่อยบึดก็มาโก้งมาบึดก็มาเล่นแล้วมาเปลืองเขาเย็นก็เอาซ้ำเป็นเนนน้อยบึดก็แมวดำบึดก็แมวพลอยเลยสิมาเรียบร้อยมาเป็นไอ้น้อยหัวแดงเนี่ย
อ๋อ โหโหโห โห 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 เอ ออยู่มาเมิน อย่ามาเมินเมินน่ะ
สิกมายังนาเขาจำกัวแดดฮ้อนกับรถไฟและกำงอนข้อมือกับมาแข่งเขาจะไปเป็นทหารฮักษาชายแดนใจไอ้มันบะแข่งยิงปืนกับบ่ได้ลักหนีทหารเลยเปิดบ้านแหวบไปเป็นสลาตาแปหับจ้างเลยไม่ไปเป็นตาแปเลยไม่ในป่าตำรวจก็มาล่าบอกว่าผิดกฎหมายเขาว่าจะไปซื้อผ้ามาขายไปมาขายตังได้แล้วเขาก็ขายหยับหยับขายประกาศพักจีแล้วก็บะมีกำให้และประกาศเมืองใหม่ยังกองมาเนิบกับบานักอาจจะไปซื้อเป็ดเอามาใส่หับขายเป็ดก็ลาไม่คิดหับเขาบอกเอาเปลี่ยนอาชีพใหม่ไปก่อสร้างดีกว่าให้ไปเป็นแบบสลาหัวหน้ารับเหมาเขาแค่ขั้นติ้วปูนเขาก็เลยละมาเอาว่าจะไปขายแล้วผมกาวายามายามาเขาก็กลัวตำรวจเพื่อจะฆ่าตัดตอนเขาก็ได้ไปนอนป้องปอนป่าจาเขาจะไปเป็นครูความหมูจำบันักเป็นโชเฟอร์รถบัสกับแบงค์ขี่จำบะมีเขาจะเป็นนักร้องเสียงก็บอดดีเป็นนักดนตรีตีกองกับแฟนละเอาว่าจะไปขายกับข้าวของกินกันเมื่อใหม่ใต้ดินมาพอบักกินละบางเงี้ยเขาจะเป็นปูจานเป็นตานก็บักแฟนเขาก็เลยฮกแอนมาหากินตังซอซอสินซอตำบุกกินเหล้ากับมาสอบซอเรื่องเกี่ยวเรื่องของเราจะลุกเปิดว่าฐานหน้าป่วยหลายเขาก็ได้เจ็บออกกับใจแต่นอนกลัวมามีกู้ท้องเลยเปลี่ยนอาชีพใหม่และได้ก็จัดดีและไปนอนเฝ้าหิวพอยีช่องปอง
โห โอ้ย โอ้อีเฮ้ย อ๋อ โอ้ ตายตายมึงตายมึง เออน่ากะลวดท่านนากะลวดท่านนากะเออมามีละ